สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมชุดผลงานแนวทางเลขเด็ดสำนักดัง แล้วก็ข้อมูลชุดเลขดับมาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ ได้รับชมกันเช่นเคยนะคะ ข้อมูลชุดนี้จะเป็นในส่วนของ EP ที่ 2 ค่ะสำหรับผลงานแนวทางงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2568 ก็เดี๋ยวไปรับชมกันนะคะว่าข้อมูลในคลิปนี้แอดรวบรวมชุดผลงานของอาจารย์ท่านใดมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมกันอีกบ้าง ก่อนอื่นนะคะทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูลเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะแล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ข้อมูลชุดแรกก็จะเป็นของหวยชุมแพนะคะ ข้อมูลชุดนี้จะน่าจะเป็นข้อมูลชุดด้านล่างดูจากสถิติ แนวทางงวดที่แล้วข้อมูลชุดนี้ให้เลข2มา สลากออก22ก็เข้าไปอยู่นะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ เลขเด่นด้านล่างของเขาให้เลข5แอดก็ขอบคุณของหวยชุมแพด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นเด่นด้านล่างของสมุดจดบันทึก ข้อมูลสูตรนี้จะให้เลข4กับเลข0ของเขาก็ทยอยลงข้อมูลให้เรื่อยๆเนาะเดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้เรื่อยๆชื่นชอบสูตรไหนก็แคปเก็บกันไว้เป็นข้อมูลแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ผลงานต่อมาจะเป็นของหนุ่มขอนแก่นค่ะเป็นเด่นบนคงที่ปี68แนวทางงวดที่แล้วของเขานะคะก็เลข2ก็เข้าไปนะคะสลากออก252ชุดเด่นบนคงที่ของเขาแนวทางงวดนี้ให้เลข8เลข9เลข0เลข1แล้วก็เลข2ก็ให้ชุดเดิมค่ะ แอดก็ขอบคุณของหนุ่มขอนแก่นด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมานะคะก็จะเป็นของฟ้าบันดาลค่ะ อันนี้แอดก็รวบรวมผลงานสถิติย้อนหลังบางส่วนมาแบ่งปันให้ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างบางงวดที่เข้าก็มักจะเข้าแค่ตัวเด่นเนาะส่วนแนวทางงวดที่ผ่านมาชุดนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปค่ะ ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นจะให้เลข5กับเลข3ตัวเจาะจะมี52 54 51 65 38 39 03แล้วก็73ใครชื่นชอบก็แคปเก็บเป็นข้อมูลไม่ชอบก็ผ่านแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นของผังเลขเด็ดค่ะ ก็อันนี้แอดรวบรวมผลงานสถิติย้อนหลังบางส่วนมาแบ่งปันให้นะคะ ก็มีตัวเด่นเข้าบ้างเนาะ ตัวเจาะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง ส่วนแนวทางงวดที่ผ่านมาชุดนี้ให้มาก็เข้าไปตัวเด่นก็คือเลข 5 กับเลข 2 นะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นจะให้เลข 5 เลข 6 เลข 3 แล้วก็เลข 1 ตัวเจาะเลข 6 จะมี 60 62 64 67 68 69 ตัวเจาะเลข 1 จะมี 10 12 14 17 18 19 ตัวเจาะเลข 5 จะมี 50 52 54 57 58 59 ตัวเจาะเลข 3 จะมี 30 32 34 37 38 แล้วก็ 39 แอดก็ขอบคุณของผังเลขเด็ดด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นของให้ด้วยใจ แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้มาก็เข้าไปอยู่สำหรับข้อมูลชุด 22 ค่ะ ส่วนแนวทางงวดนี้ชุดเด่นด้านบนด้านล่างของเขานะ ตัวเจาะนะคะจะให้ 60 10 30 61 11 31 62 12 แล้วก็ 32 ตัวจับก็จะมีเลข 8 เลข 9 แล้วก็เลข 0 แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของแอดกระใจมันมักกันเลยค่ะ อันนี้ก็ช่วงหลังผลงานของเขาก็เข้าดีเดินดีติดต่อกันอยู่นะคะ ชุดแนวทางงวดที่ผ่านมาข้อมูลชุดนี้ให้มาก็เข้าไปอยู่สำหรับ 2552 นะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว FC ท่านใดชื่นชอบก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้เลยค่ะ สามารถนำไปเทียบชนกับข้อมูลชุดอื่นก็ได้เนาะอาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลงนะคะ เห็นมี FC ถามหามาอยู่แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของอินทรีพเนจรกันเลยค่ะ ข้อมูลชุดนี้จะเป็น 10 หน่วยด้านบนของเขา แนวทางงวดนี้ให้เลข 1 เลข 4 เลข 2 แล้วก็เลข 6 แนวทางงวดที่แล้วแอดไม่เจอข้อมูลเลยไม่ได้ลงเปรียบเทียบให้ก็ขอประทานโทษด้วย แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นมา2คู่ในแถวเดียวกันสไตล์อาจารย์9แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปค่ะ ส่วนแนวทางงวดนี้แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว FC ท่านใดที่ชื่นชอบนะคะ ก็แคปเก็บเป็นข้อมูลและแนวทางได้เลย ของอาจารย์ก้าวหรืออาจารย์หมวกขาวเราก็มาดูชุดเลขดับกันต่อเลยนะคะแนวทางที่เหลือจะเป็นข้อมูลชุดเลขดับถ้า FC ท่านใดไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยเนาะชุดนี้จะเป็นดับคู่ตรงบน10ชุดแนวทางงวดที่แล้วให้มาก็ถือว่าผ่านสลากออก52ส่วนแนวทางงวดนี้ดับคู่ตรงบน10ชุดจะให้65 78 81 94 07 10 23 36 49แล้วก็52ส่วนชุดต่อมาจะเป็นดับคู่ล่างตรง10ชุดแนวทางงวดที่แล้วให้มาก็ถือว่าผ่านสลากออก22ส่วนแนวทางงวดนี้ดับคู่ตรงล่าง10ชุดจะให้31 40 59 68 77 86 95 04 13แล้วก็22ก็ชุดผลงานของเขาจะเป็นดับตรงๆเนาะตัวกลับไม่เกี่ยวแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นดับหน่วยด้านบนของแอดชาวโรจน์แนวทางงวดที่แล้วของเขาชุดนี้ให้เลข3มาสลากออก252หลักหน่วยออกเป็นเลข2ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหน่วยบนของแอดชาวโรจน์นะคะให้เลข3แอดก็ขอบคุณของแอดชาวโรจน์ด้วยค่ะ ส่วนชุดต่อมาจะเป็นดับ10หน่วยด้านล่างนะคะของเวียงพิงแนวทางงวดที่แล้วให้เลข0มาสลากออก22ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ10หน่วยล่างของเวียงพิงให้เลข4ต่อมาจะเป็นดับ110หน่วยด้านบนของเขา แนวทางงวดที่แล้วให้เลข7มาสลากออก252ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ110หน่วยด้านบนของเวียงพิงนะคะให้เลข1ชุดต่อมาจะเป็นดับหน่วยด้านบนของเวียงพิงแนวทางงวดนี้ให้เลข7แอดก็ขอบคุณของเวียงพิงด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นดับด้านล่างทุกหลักของ EQ ซังแนวทางงวดที่แล้วให้เลข5มาสลากออก22ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับด้านล่างทุกหลักของ EQ ซังให้เลข4ส่วนต่อมาจะเป็น ชุดดับสายใต้นะคะชุดนี้ก็จะให้48กับ84ใครชื่นชอบของ EQ ซังอยู่แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้วขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นดับด้านล่างทุกหลักของกบเคโร แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้เลข1มา สลากออก 22 ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับด้านล่างทุกหลักของกบเคโรให้เลข8ส่วนข้อมูลชุดดับด้านบนแอดยังไม่เจอเนาะเดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลังแอดก็ขอบคุณของกบเคโรด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะในข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ต้องการชุดไหนเพิ่มเติมก็เมนไว้ใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ